สิ่งมีชีวิต แห่งป่าหิมพานต์ ดินแดนกึ่งเทพและสัตว์มหัศจรรย์ ป่าหิมพานต์ ดินแดนในตำนานที่ว่ากันว่า อยู่ระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ สถานที่แห่งนี้เป็นเขตแดนของกึ่งเทพ กึ่งสัตว์ ที่ถือกำเนิดจากบุญบารมีและกรรมของอดีตชาติ เป็นโลกที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติ ศักดิ์สิทธิ์ และพลังจิตวิญญาณที่มนุษย์ยากเข้าถึง สิ่งมีชีวิตในป่าหิมพานต์มีหลากหลายเผ่าพันธุ์ ทั้งที่คล้ายมนุษย์ คล้ายสัตว์ และบางชนิดก็มีรูปลักษณ์ที่ไม่มีในโลกใด หนึ่ง กินรี กินนร สิ่งมีชีวิตกึ่งมนุษย์ กึ่งนก อาศัยอยู่ในหิมวันตบรรพต ร่างท่อนบนเป็นหญิงงาม ท่อนล่างเป็นปีกนก เสียงร้องของพวกนางอ่อนหวานก้องไปทั่วป่า เชื่อกันว่าเกิดจากจิตที่รักความงาม และมีศีลอ่อนโยน บางตำนานว่า กินรีคือดวงจิตที่หลงไหลในเสียงเพลง จนกลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ สอง คัชสี ร่างกายเป็นสิงโต แต่มีเศียรเป็นช้าง เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและปัญญา อาศัยอยู่บริเวณเชิงเขาและหุบเขาศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครล่าได้ เพราะพวกมันสามารถหายตัวได้ เมื่อจิตผู้เห็นไม่บริสุทธิ์ สาม ราชสีห์หรือสิงหาหิมพานต์ เจ้าแห่งสัตว์ป่าหิมพานต์ มีแสงเรืองรองรอบตัว ดวงตาสีทองส่องประกาย เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและธรรมอันมั่นคง เชื่อว่าผู้ได้เห็นราชสีห์หิมพานต์ในสมาธิ คือผู้ที่จิตเริ่มสัมผัสโลกทิพย์ สี่ นาค วิญญาณแห่งสายน้ำ ผู้คุ้มครองลำน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลผ่านป่าหิมพานต์ มีร่างเป็นงูใหญ่สีมรกต บางตนแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ นาคเป็นผู้รักษาสมดุลระหว่างโลกมนุษย์และโลกบาดาล เมื่อมีผู้ทำลายธรรมชาติ มักเกิดฝนฟ้าคะนอง สัญญาณแห่งความโกรธของนาค ห้า ม้ากินลม หรืออัสดร ม้าวิเศษที่เคลื่อนที่ได้ด้วยลมหายใจ บางตัวมีปีก บางตัวลอยเหนือพื้นดิน ใช้เป็นพาหนะของเทพหรือฤาษีผู้สำเร็จฌาน เสียงกีบเท้าของมันดังก้องเหมือนฟ้าร้องในหุบเขา หก หงส์หิมพานต์ สัตว์ทิพย์ผู้มีสีขนหลากแสง เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และปัญญา เมื่อบินผ่าน เหล่าดอกไม้ในป่าจะเบ่งบานพร้อมเสียงดนตรีจากธรรมชาติ ว่ากันว่า ผู้เห็นหงส์หิมพานต์จะมีจิตสะอาดและไม่ตกอบายอีกเลย เจ็ด ฤาษีและโยคี ผู้ถือศีลและฝึกจิตอยู่ในหิมพานต์ บางท่านบรรลุอภิญญา สามารถล่องหนหรือเหาะเหินเดินอากาศได้ พวกท่านรักษาป่า คอยดูแลสัตว์ทุกชนิดมิให้เบียดเบียนกัน และบางท่านก็รอคอยผู้มีบุญที่จะบรรลุธรรมในอนาคต ป่าหิมพานต์จึงไม่ใช่เพียงตำนาน แต่คือสัญลักษณ์ของโลกภายใน คือโลกที่สะท้อนจิตผู้มีศีล ความสงบ และปัญญาอันบริสุทธิ์ เมื่อได้จิตสงบพอ เราอาจไม่ต้องเดินทางไปยังป่าหิมพานต์ เพราะป่าหิมพานต์นั้น อยู่ในใจของผู้เห็นธรรมเสมอ